สบายดีขอยื้อไก่ขอยื้อเจ๋งเสือวันนี้พวกเขาจะไปะงานพบปะข้ององเหียนเหากับประธานสภาเซียงไฮ้แล้วก็มีกลุ่มสู้เหล่ายู่เซียงไฮ้ได้พวกเขาจะไปพบปะเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายที่เหายู่เซียงไฮ้แล้วพวกเขาจะได้หลังจากพบปะแล้วพวกเขาจะได้กลับบ้าน S 2> <S 2> ค่อยหวังว่าอันนี้จะบุเมนครั้งสุดท้ายเนาะเพราะว่าคือกันเพราะว่าโ <c oughs> คาว,วิดแล้วเวลาย้ัดเทากลับบ้านนะกล,นะลับลาวเนาะแล้วจะบมีโอกาสกลับมานี่แล้วงานตัวนี้น่าจะเป็นถ้าว่าเราได้กลับมานี่ก็ถือว่าเป็นงานที่สําคัญและก็จบสําหรับรุ่นเหาหนี่เลยพี่สันถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวนี้พวกเหาอยู่ที่หงเหียนหงเหียนเขตไม่หงเหียนหงเหียนสไอทีนั่นแหละมามาวิทยาลัยเทคโนโลยีเสียงไฮ แต่มันเป็นหงเหียนไม่เข้ามาตังยุ่เมืองไม่ยุ่เขตเมืองฟงเซียนเขตลุมลุมเมืองเสียงไฮออกมาพี่เดี๋ยวนี้พวกเรากำลังย่างไปห้ารถคือรถเมลขี่ไปใจกลางเมืองหงเหียนเก้านั้นยู่ใจกลางเมืองยุ่เมืองสูงฮุยนเส้นทางเลขที่ลอยเดี๋ยวม่ไหนลอยเสาลอยสาเส้นทางเส้นทางลอยสาถนนสาเป่าบรรยากาศตอนนี้ก็คือ เขากำลังกำลังลุงห uh um ้องเนาะแล้วก็ขนไล่ให้ย okay. ุ่งเหียนเนาะไทยผ่าไปเนี่ยการต้องเห็นเขาจะเบิ่งนี่เป็นตึกที่อ่าน่าจะเป็นปีซีเหียนเนาะตึกนี้เนาะแล้วก็ตอนปีสร้างกับปีส่างปีนึงนึงจะเห็นในตึกพีแล้วก็ของเห็นนี่จะง่ายไล่และตอนห้องพักน่าจะงามไล่งามไล่เพราะว่างามไล่ของเหียนนี่งามไล่ ืันนี้นั่งเห็ียนน้อยเนาะเขาเจอกับบ้าล้วนี่นแหละสื่ออะไรอะไทยไปทางนั้นริงกึงก อีกหนึหนล้วก็ขึ้นไปห้อสมุดเลย <c oughs> อันนี้มันส่วนส่วนปา๋าส่วนบนมันย่างลิ้นย่างพนใจตัวนี้เป็นนองเ <c oughs> ส้นทางนี้มันเส้นเ <c oughs> ล้วตัวนี้ถืีว่าเก้าสุ้มขวดเขาจะามาว่า ไปมาวางไว้หน้าคณะนัน